สบายดี
สบายดีสบายดีสวัสดี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อสบายดีกันยามแลงทุกคน อ่าน มื้อนี้ก็เป็นมื้อเดียวกันกับที่น้องลี่กลับมาจากเวียงจันทน์หากลับมาฮอดบ้านทุกคนตอนที่ถ่ายคลิปนี้อยู่ก็คือหกโมงแลงเนาะทุกคน ตอนแรกน้องลี่ว่าสิถ่ายคลิปนี้ตั้งแต่ตอนที่น้องลี่อยู่เวียงจันทน์พู้นแหละทุกคนแต่ว่าตอนที่อยู่เวียงจันทน์ให้น้องลี่เมื่อยหลายเมื่อยกับการเดินทางการไปเที่ยวเวียดนามเทื่อนี้รู้สึกว่าร่างกายค่อนข้างอ่อนเพลียหลายน้องลี่เลยเก็บแฮงสิมาถ่ายคลิปอยู่บ้าน แล้วบัดทีนี้มาบ้านน้องปานเองกะได้มาอยู่เฮือนของน้องลี่นะทุกคนเนาะได้มาอยู่เฮือนของน้องลี่บ่ฮู้มื้อกลับเฮือนพู้นแหละเนาะยังบ่ฮู้ว่าสิได้กลับไปนอนเฮือนตัวเองมื้อใด ระหว่างที่น้องลี่กลับมาจากเวียดทุกคนก็มีข่าวหายเนาะบอกเลยว่าเป็นข่าวหายที่บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดและก็บ่คิดว่ามันสิเกิดเลยทุกคน คือเมื่อวานนี้ตอนที่น้องลี่หั้นน่ะอยู่เวียงจันทน์เนาะทุกคนพ่อกับแม่หันเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปเวียงจันทน์เนาะอ่าระหว่างทางมาจากเวียดนามหันสิมีทางแวะมาบ้านน้องลี่กับทางไปเวียงจันทน์น้องลี่หันไปเวียงจันทน์พ่อกับแม่หันแวะเข้ามาบ้านนี้เนาะทุกคนเนาะ ลาตื่นเช้ามาน้องลี่ก็โทรมาหาแม่ว่าเอ็ดเดยูเนาะเอ็ดเดยูแม่ก็ว่าโอ้หากะไปอันตอนเอาแม่น้องปานมานอนเฮือนว่าซั่นโจรขึ้นเฮือนแม่น้องปานว่าซั่น เอาให้น้องปานเล่าบัดนี้นะจะฟ้าวจะฟ้าวโจรขึ้นเฮือนแม่น้องปานว่าซั่นน้องลี่ได้ยินก็ตกใจทุกคนวินาทีนั้นน้องลี่สิ่งที่แล่นเข้ามาในสมองของน้องลี่เลยก็จะเป็นเรื่องที่แบบอีตนอีตนแม่น้องปาน เพิ่นสิรู้สึกจั่งใดน้อเพิ่นสิแบบอุกใจบ่เพิ่นสิไห้บ่เนาะเพราะว่าน้องลี่เองหั้นอ่าน ได้ยินแล้วน้องลี่ยังอยากไห้นะทุกคน เนาะ <laughs> อ่าเรื่องที่ให้น้องป่านเล่าเพราะว่าน้องป่านเองเป็นคนที่แบบอยู่บ้านน้องลี่เองยังบ่ได้เป็นคนอยู่บ้านนะทุกคนเนาะเอาเป็นเด้อเรื่องราวทั้งหมด
ตอนเช้าหนนาลูกยังอยู่เหือนกับตอนกลางคืนนั้น
อืม
แล้วพอตื่นมาแล้วลูกก็ล้างน้ำ ฉี่แค้วอาบอาบน้ำมัดผมไปโรงเรียน
อืม
แล้วบ้านนั้นหนน่ะ
มือเด้อมือเด้ออัน โจร
มือ มือวันพฤหัสนี่บอก
วันพระ
มือวันพฤหัส
วันพฤหัสเนาะทุกคนเนาะวันพฤหัส
มือวันพฤหัส
วันพฤหัสจักถึกวันที่ใดเป็นเดือนที่แล้วเด้อทุกคนเด้อบ่แม่นเดือนแปดเด้อเดือนที่แล้วอ่ะ
ละ ลูกบ่ฮู้ได้ว่าขึ้นตอนใด แล้วพอกลับตอนแลงมาหั้นน่ะ แม่ไปเอาเครื่องมาแล้ว แล้ววันนี้ ไป กลับไปเฮือนบ่ได้ไปแวะเฮือนแม่ตู้
อืม
กลับมาเฮือนแล้ว ลูกหั้นน่ะขึ้นมาคันไดก่อน แล้วลูกบ่เห็นประตูใส่ล็อกเลย
อืม อืม
ลูกบ่ได้สังเกตเห็นอัน กล้องวงจรใดลูกบ่ได้เหลียวขึ้นไป เห็นกล้องวงจรนะลูกขึ้นไป ลูกบ่เห็น อ่า ประตูล็อกเลย
อืม
ทุกมื้อน่ะ ลูกจะล็อกประตู แต่ลูกคิดว่าแม่บ่ได้อัด
อืม
แล้วลูกก็บ่คิดหยังหลาย
อืม
แล้วพอมาแล้วเอากระเป๋าไปไว้ เอากระต้าไปไว้ ลูกว่าจะเอากระเป๋าไปไว้โซนเครื่องหัน
อืม
แล้วไปแล้วเห็นหั่นน่ะ เครื่องน่ะสะออกมาเลย ลูกไปถามแม่ แล้วแม่มาเบิ้งแม่ตกใจ แล้วเข้าไปเบิ้งอยู่บนนอนหันแล้วเห็นมุ้งหั่นน่ะขาดอยู่แล้วเงินที่อยู่ในกระปุกหมูน่ะกะบ่เห็นเลย
อืม
แล้วกล้องวงจรที่เบิ้งเป็นโทรทัศน์น่ะ ก็บ่เห็นอีก
อืม
แล้วเห็นไฟหั่นน่ะ
อืม
คือเขามาปาดเอานี่แหละ
โธ่
แล้วแม่ก็ตกใจ
อืม
แล้วแม่ก็ไปเบิ้งอยู่โซนห้องพระหัน
อืม
เห็นเขามาค้นเอาอัน เอาเครื่องนั่นน่ะ ไปงัดเอาของที่จำเป็นหัน
อืม
แล้วพอแม่ฮู้แล้วล่ะ แม่ก็ไปเบิ้งกล้องวงจร
อืม
เห็นเอาไปเบิดเลย
อืม
แล้ววันนี้แม่น่ะ ไปเบิ้งทางหลังก็เห็นอีก
อืม
แล้วมีแต่กล้องวงจรหันอยู่กองล่างหันเขาบ่เห็น
อืม อืม
แล้วพัดลมหันน่ะ เขา เขาน่ะ เออบ่แม่นตู้เย็นหันน่ะ เขายังมอดไฟไว้ละ
อืมเขาเตรียมสิเอา
แม่น และพัดลมมันน่ะ เขายังดึงออกน่ะยังเอาไว้นั่นคือเก่าอยู่
อืม
เขายังมอดไฟอยู่ได
อืม
มอดไฟแล้วเปิดยังบ่ได้อีก
อืม
แม่ไปเปิดสวิตช์ขึ้นหันแล้วจังค่อยเปิดได้
อืม
แล้ว iPad หันน่ะ
อืม
แม่เอาไว้เหือนหัน
อืม
ดีได้จะเห็นอยู่น่ะ
อืมมาบัดนี้สลีสิสรุปให้ เอฟ ซี ฟังสรุปก็คือมื้อวันพฤหัสของเดือนที่แล้วทุกคนท้ายเดือนแล้วนี่แหละเนาะท้ายเดือนเจ็ด อ่าน แม่บางโทรไปบอกว่าโจรขึ้นเฮือนแม่น้องป่านทุกคนเฮือนแม่น้องป่านก็คือเป็นเฮือนหลังเก่าที่น้องลี่อยู่มาตั้งแต่น้อยพุ่นละทุกคนแม่น้องป่านหันพาน้องป่านกับอังเปาหันอยู่หันเนาะน้องลี่ปั๊บจะได้ยินแม่ว่าโอ้โจรขึ้นเฮือนไปฮับเอาแม่น้องป่านกับจูน้องป่านมานอนอยู่พี่เพราะว่าโจรหันขึ้นเฮือนแม่น้องป่านเอาทุกอย่างเลยทุกคน
ที่มันสำคัญนั่น
เอาทุกอย่างที่มันแบบขายได้หันเอาไปเบิดเลยเนาะ
เอา Wi-Fi เด้
บ่ว่าจะเป็นอัน
Wi-Fi
Wi-Fi
กล้องวงจร
กล้องวงจรกล้องวงจรปิดอันติดอยู่สูงๆค่ะทุกคนเขาเอาแล้วก็พร้อมหน้าจอที่มันเฮาเฮาไซเบิ้งหั้นนะนั่นเขาก็เอา Wi-Fi
เห็นหอยตีนอีกได
Wi-Fi เขาก็เอาทุกคนเอาทุกอย่างเลยแล้วตู้เย็นหั้นนะเขาเจ้าก็ทอดไฟไว้ละเตรียมสิเอา คือซีแม่นขนไปไว้ก่อนนะทุกคนแล้วก็สิกลับมาอีกเนาะคือซีแม่นกลับมาบ่ทันแม่น้องปานทันไปเมื่อเฮือนก้อนก็เลยได้แต่ซ้ำนั้นกระปุกหมูน้องปานเขาก็เอามีเงินหลายบ่เท่าหัน
แม่ น่าจะบ่หลายปานใดแหละ
บ่หลายวะ
อืมก็หาทอนอยู่
อืมแล้วก็ iPad ที่ เอฟ ซี เอาให้น้องปาน
เกือบเสียละ
เอาไว้สิเด้อเอาไว้สิเด้อค่ะโจรจึงบ่เห็น
แม่เอาไว้ แม่ได้ยินแม่ว่าแม่เอาหมอนหั่นน่ะ
อืม
เอาไว้หั่นแล้วก็เอาผ้าห่ม
อืม
ปะใส่แล้วมานอนหั่นน่ะก็ยุ่งอยู่แล้วโจรหั่นน่ะดึงอันนี้ขึ้นน่าจะบ่เห็น
อืม อืมเป็นแต่บุญเนาะ
เออ
iPad น้องปานที่ เอฟ ซี ฝากมาหันยังโจรยังบ่ลักไปแล้วบัดทีนี้เห็นแม่น้องปานไปเห็นว่าโจรขึ้นเฮือนแบบนั้นละแม่น้องปานกะ
ลูกเห็น
กะโทร
ลูกเห็นก่อน
กะโทรมาให้แม่ตู้ให้แม่ให้แม่น้องลี่เนี่ยทุกคนไปหาแล้วก็พ่อน้องบอลเอารถใหญ่ไปสู้เอาเครื่องเอาเครื่องทุกอย่างเลยที่แบบจำเป็นที่มีอยู่ในเฮือนนั้นว่าซั่นซะย้ายมาไว้เฮือนน้องลี่พี่ทุกคนคืนนั้นมื้อนั้นท่านแม่น้องปานบ่ได้พาลูกแล้วก็บ่ได้ไปนอนอยู่เฮือนหลังนั้นเลยเพราะว่าย่านโจรนั้นเขาเจ้าสิกลับมาอีกเนาะเฮือนให้มันเป็นเฮือนไม้ทุกคนเป็นเฮือนที่แบบต่อให้เฮาล็อกประตูซ้ำใดถ้ามันถ้าตั้งขึ้นมันก็ขึ้นได้หั่นน่ะทุกคนขึ้นได้แบบง่ายเลยหั่นน่ะ
หลายหลายแท้ จน มันนี่ป้องเยี่ยมน่ะเอาคันไดที่สูงสุดน่ะมันก็ขึ้นได้แหละ
อืมมันปงเยี่ยมเป็นเฮือนไม้ทุกคนเป็นเฮือนโบราณนะนะเนาะมันบ่ได้แบบบ่ได้กันโจรแล้วและโจรเดียวนี้มันก็บ่ได้ย้านคนแล้วทุกคนมันเอาฮอดกล้องวงจรไปมันย้านว่าเฮาอัน
มันอัดบ่ได้ มันทำลายหลักฐาน
มันย้านว่าเฮาสิไปเบิ่งกล้องวงจรมันเอากล้องวงจรไปเลยทุกคนแล้วมันก็เอา Wi-Fi ไปพร้อมแล้วน้องลี่ก็บอกแม่น้องป่านว่าอันให้ไปติดต่อศูนย์ของ Wi-Fi ฮันเพราะว่า Wi-Fi คนที่มาติดตั้ง Wi-Fi อยู่เฮือนน้องลี่นี่เพิ่นบอกว่าพอน้องลี่เคยถามเอาถ้าโจรลักเด้เฮาได้ใช้บ่เขาจะว่าโจรบ่ลักดอกเพราะว่าเอาไปขายมันก็ขายบ่ได้แล้วถ้าหากโจรเอาไปหั้นนะเฮาสามารถแบบนำได้เพราะว่าสัญญาณอยู่ใส่อยู่ใส่เขาเจ้าฮู้น้องลี่ก็เลยแบบบอกแม่น้องป่านว่าเขาเจ้าลัก Wi-Fi ไปนำน้องลี่ก็เลยบอกแม่น้องป่านว่าให้ไปแจ้งศูนย์ให้เขาเจ้าเบิ่งให้ได้บ่บ่ฮู้ตอนนี้แม่น้องป่านว่าไปแจ้งแล้วก็ยังมิดอยู่เนาะเขาเจ้าบ่ได้ช่วยอิหยังทุกคนก็เลยอ่านมิดเลยบ่ได้มีการทำคดีอิหยังใดๆทั้งสิ้นเนาะทุกคนเนาะถ้าหากเราไปแจ้งตำรวจเพิ่นก็สิลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้นเด้อทุกคนและตอนนี้น้องป่านเองกลับมาอยู่เฮือนน้องลี่เนาะทุกคนเนาะอยู่จนแบบแม่น้องป่านก็สิสั่งกล้องวงจรมาติดอีกเบิ่งผ่านมือถือแบบนี้นะทุกคนแล้วบัดนั้นผู้แหละน้องป่านจึงสิได้กลับไปนอนเฮือนน้องลี่เองตอนได้ยินข่าวมันโอ้ตกใจแท้ว่าทุกคนแม่น้องป่านเพิ่นก็คือสิแบบน้ำตาตกในพุ่นแหละทุกคนเพราะว่าก่อนสิได้มาแต่ละอย่างเนาะกล้องวงจรซื้อกะหกเจ็ดล้านทุกคน ลาเขาเจ้าลักเอาไปเบิดเลยนะอันเดียวที่แบบมันขายได้นะเขาเจ้าลักไปเลยน้องลี่ฮันอีตนแม่น้องปานเท่ว่าเพราะว่าแม่น้องปานนั้นเป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงเลี้ยงลูกสองคนผู้เดียวเลยทุกคนเพราะว่าแม่พ่อกับพ่อแม่น้องปานนั้นพ่อกับแม่น้องปานนั้นแยกทางกันตั้งแต่น้องปานจักปีเนาะอีล่าก็จื้อความได้ปะ
จื้อ
น้องปานนะจื้อความได้อยู่เด้อทุกคนเนาะกะ
จื้อได้แต่แม่ให้เบิ่งโทรศัพท์
อืม
แล้วแม่ให้ลูกเบิ่งโทรศัพท์กะลมเวียกต่อไป
อืมย้อนแนวนั้นแหละทุกคนแม่น้องปานเป็นคนเลี้ยงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะสั้นๆน้องลี่ก็เลยแบบได้ยินละอีโตนแหงหั้นนะเนาะตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่พีก้อนทุกคนเป็นเรื่องราวที่แบบน่าตกใจแหงเพราะว่าแม่น้องป่านก่อนที่เขาเจ้าสิไปลักอันนี้น้องลี่คาดเดาเด้อทุกคนก่อนที่เขาเจ้าสิไปลักเขาเจ้าคือสิแบบซ้อมเบิ้งมาหลายมือแล้วเนาะเพราะว่าน้องลี่เองไปเวียดนามหันอาทิตย์หนึ่งระหว่างอาทิตย์หนึ่งที่น้องลี่ไปเวียดนามหันนะให้แม่น้องป่านกับน้องป่านกับอังเปาหันมานอนอยู่เฮือนน้องลี่พี่นอนอยู่เฮือนปัจจุบันนี้นะทุกคนปัจจุบันที่ถ่ายคลิปอยู่นี่นะแม่น้องป่านกะ
เขาคือสิสังเกต
ตอนแลงแม่น้องป่านสิมานอนอยู่พี่ตอนเช้าก็สิเมื่อเกือเป็ดเกือไก่ตอนแลงก็เมื่อเกือเป็ดเกือไก่ทุกคนทอดแต่บ่ได้นอนเนาะเขาเจ้าก็คือสิสังเกตมาอาทิตย์หนึ่งลากะว่าเออตอนสวยนี่เฮือนหลังนี้นี่มันบ่อยู่เฮือนว่าสิเขาเจ้าก็เอาตอนสวยเลยได้ทุกคนแล้วมือที่เสียหันเป็นมือที่น้องพ่อแม่น้องลี่มาฮอดละพอดีมาฮอดเนาะพอดีเป็นมือที่พ่อกับแม่น้องลี่กลับจากเวียดแล้วมาฮอดเฮือนทุกคนกลับจากเวียดแล้วมาฮอดเฮือนและเป็นคืนสุดท้ายที่แม่น้องป่านสิได้อยู่นี่อีกเนาะแต่ว่าเขาลักเอาก้อนก็เลยได้อยู่นี่อีกต่อไปทุกคนโอ้สมัยนี้นะทุกคนเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวหลายเลยโจรเฮานี่นะเป็นเรื่องที่แบบเป็นตาย้านแหงบ่ว่าสิแบบเอาอีหยังไว้สิได้หั้นนะเขาก็ลักเก่งแท้เก่งว่าทุกคนย้อนแบบน่าจะย้อนแบบเศรษฐกิจเงินฟอกเงินเฟ้อเนี่ยเนาะเขาเจ้าบ่ได้ไปซอกเวียกงานทำมันนะทุกคนเนาะเป็นตาย้านอัน เอฟ ซี ก็ถามมาหลายน้องลี่คือบ่ไปถ่ายคลิปซอกเฮ็ดอยู่ในปอกอยู่ในป่าแด้โอ้ทุกคนน้องลี่บอกเลยตอนปะเดี๋ยวนี้นะทุกคนอันใดที่แบบเสี่ยงต่อต่อชีวิตนะน้องลี่สิแบบบ่ไปเลยเนาะน้องลี่คิดว่ามันบ่คุ้มค่ากับการที่แบบเฮาอยากกินเฮ็ด กับการที่เฮาอยากถ่ายคลิปหั้นนะแล้วมันเกิดอีหยังขึ้นกับเฮาหั้นนะน้องลี่คิดว่ามันบ่คุ้มค่าน้องลี่ย้านแห่งทุกคนย้านโจรเดี๋ยวนี้หั้นนะเนาะส่วนหลายก็สิอยู่แต่เฮือนถ้าไปก็สิไปหลายๆคนจึงไปเนาะทุกคนเนาะณตอนนี้หั้นน้องลี่รู้สึกว่าน้องลี่ย้านคนนี่ย้านหลายย้านโจรหั้นนะ
ย้านโจรกว่าผี
ย้านโจรกว่าผีทุกคน คนซุมื้อนี้มันเป็นแต่ย้านอีหลีเด้อทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อเนาะอีหลาได้เสียใจบ่
เสียใจ
น้องลี่ถามน้องปานว่าอันแม่อีหลาบ่ได้ให้วะบ่ได้ให้มีแต่เสียใจ
แล้วตอนทำอิฐนะเรียกว่าอยู่เฮือนเอาคักเนาะแล้วสุดท้ายมาที่เขาเอาไปเลย
อยู่เฮือนเฮาคักเนาะ
อืม ถึกถามกับน้องแล้วน้องก็อืม อืม
อีหลาบ่ได้ให้วะ
อืม
นางเปาก็บ่ได้ให้
อืม
ประมาณนี้แหละเด้อทุกคนเครื่องของจำเป็นของเฮือนแม่น้องปานที่เหลือจากโจรเอาไปเพิ่นกะได้ย้ายเอามาไว้เฮือนน้องลี่พี่แหละเพราะว่าเฮือนน้องลี่หันอ่าประตูอีหยังมันกะดีใส่กันขโมกกันขโมยแล้วก็ใส่กล้องวงจรทุกคนแล้วเฮือนนี่ก็บ่ค่อยได้ปะปานใดเนาะเพราะว่าหลายคนอยู่มีน้องลี่พ่อแม่อยู่ถ้าผู้นึงไปผู้นึงต้องอยู่สินะเนาะเพราะว่าย้านโจรทุกคนเลยสิประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก พี เอฟ ซี ให้กำลังใจน้องปานเด้อเนาะน้องเฮือนน้องปานทึกโจรขึ้น <laughs> เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าทุกคนสบายดีสวัสดีเด้อ